วันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มี สินค้าน้อยหน่อยนะคะ มีอยู่ 3 เล่มนะคะ เป็นด้ามประกบ 2 เล่มนะคะ มีแล1เล่ม วันนี้จะให้ราคาลูกค้าเบาๆนะคะ หยิบจับบายได้ สินค้าพร้อมส่งนะคะ มาดูความยาวของเล่มที่ 1 กันค่ะ เป็นด้ามประกบนะคะ ตัวนี้นะคะ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2 นิ้ว สันหนานะคะอยู่ที่ 6 มิล ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ วันนี้นะคะจะปล่อยออกให้ลูกค้านะคะ ราคา 750 บาทนะคะ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบทักแชทเข้ามาเลยนะคะ เล่มที่ 1 ค่ะ ใช้งานได้จริงพกพาสะดวกสบายนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบงานสายลุยหรือว่าชอบเข้าป่านะคะ เดินป่านะคะ เอาไว้ติดกระเป๋าไว้นะคะ มาดูเล่มที่ 2 ค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 9.2 นะคะ ใบกว้างจะอยู่ที่ 2.5 สันหนาอยู่ที่ 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดทั้งหมดเล่มนี้จะอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ ตัวนี้วันนี้ปล่อยออกนะคะ อยู่ที่ 899 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบทักแชทเข้ามาเลยนะคะ มาดูเล่มที่ 3 ค่ะ เป็นเล่มสุดท้ายนะคะ ตัวนี้มีดแล่ค่ะ ไว้สับกระดูกหมูแล่เนื้อแล่ปลาหั่นผักหรือว่าซอยจุได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบซอยจุนะคะ เป็นงานผิวไฟนะคะ ตัวนี้ความยาวของมีดเล่มนี้ทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ 15 นิ้วค่ะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 600 ส่งฟรีนะคะ รับ 3 เล่มขึ้นไปนะคะ ราคาลดได้อีกนิดหน่อยนะคะ ลูกค้าสนใจเล่มไหนนะคะ รีบทักแชทเข้ามานะคะมีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มรีวิวจากมีดจริงสินค้าตรงปกนะคะ ถ้าสินค้าไม่ตรงปกแม่ค้ายินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์นะคะ ลูกค้ารับไปสบายใจได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ลองเปิดใจมีดช่างสันไปใช้ดูนะคะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านฝากติดตามเพจและช่อง YouTube และไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านตลอดมานะคะ ปีใหม่นี้มาร่วมสนุกกันนะคะ ทางร้านจะมีสินค้าสมนาคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ